มา สวัสดีทุกคนฮะวันนี้เราอยู่กันใน Anime Vanguards นะครับผมซึ่งในอัปเดตล่าสุด 8.5 นะฮะมี dungeon มาใหม่นะครับผมซึ่งขอบคุณที่ทรงจินอูกูยังอยู่นะไอ้เหี้ยทรงกูยังทำไม่เสร็จเลยสัตว์โอ้ตอนอัปเดตตอนแรกมานี่กูนึกว่าไอ้ตัวเกาะมดจะหายนะครับผมอดทำทรงนะแต่ว่ายังอยู่ฮะถือว่าดีมากแต่ว่าเขาเพิ่มไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับผม Frozen Volcano นะฮะก็เป็นด่านที่ ไอ้เหี้ยโบลี่อ่ะก็ตัวอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นสักครั้งเลยนะฮะก็จะลองมาเล่นกันครั้งแรกในคลิปนี้เลยนะครับผมก่อนจะไปดูนะฮะฝากกดไลค์กด sub กดติดตามกดคอมเมนต์คิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะโอเคไปลุยเลยนะฮะซึ่งเราจะไปกันแบบงูงูปลาปลานะครับไปกันแบบเล่นไม่เป็นนะครับผมนี่คือครั้งแรกของผมกูชอบอัดคลิป moment แบบนี้เฮ้ยกูเร็วยิ่งกว่ามิกกี้เมาส์ฮะลุยลุยขอบคุณเสีย MTR ด้วยครับขอบคุณครับแน่นอนแน่นอนกูเร็วยิ่งกว่ามิกกี้เมาส์นะฮะแต่ที่ช้ากว่ากูตอนนี้คือเกมโหลดนะฮะ YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย หน้าโหลดใหม่นี่รู้สึกจะโหลดช้าขึ้นประมาณ 78.2575% โอเคเปิดมานะฮะมีการได้เลือกโอ้เหมือนเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการ์ดโอ้เดี๋ยวนะกูว่าอันนี้ดีปะเนี่ยเราเริ่มด้วยอะไรดีไม่รู้แต่ว่าไอ้ลูกไฟแบบนี้ปกติแล้วมันจะดีกูเริ่มอ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว เอาเฮียอยู่ดิกูหายหมดเลย ชิบหายแล้วเหลือคางูยะโมนาดตัวเดียวไม่ได้ดิไม่เอาเดี๋ยวนะด่านเฮียอะไรของแม่งวะไอ้เฮียละมอนกูจะมาจากไหนวะหรือมันอยู่ข้างบนวะเดี๋ยวนะอันนี้มันแค่ map หรือเปล่า เฮ้ยเชี่ยอะไรวะอ๋อเฮียเลนอยู่นู่นไอ้สัตว์ตกกระจายหมดเลยนึกว่ากูเล่นตรงข้างล่างค่าวางศูนย์อ๋อค่าวาง โอ้ยไอ้เฮียค่าวางศูนย์ก็ดีดีวะไอ้เฮียค่าวางศูนย์แล้วอัปเกรดไอ้เฮียอัปเกรดศูนย์ด้วยอ่ะอ้าวแบบนี้อันนี้ก็ดีกว่าแล้วดิ ไอ้เฮียกูก็อัพเต็มได้ตั้งแต่ wave แรกเลยดิวะไอ้เฮียก็ไอ้เฮีย ก็ดีแล้วปะเอาจริงจังหวะนี้กูไม่ต้องอัดคลิปแล้วก็ได้นะกูไปอาบน้ำไปทำเฮียอะไรรอแล้วก็ได้นะไอ้เฮียแค่เนี้ย ฮะ ด่านมีแค่เนี้ย นะฮะเอาไอ้เหี้ยกูอัดคลิปทำไมก็ไม่รู้เนี่ยชิบหายเฮ้ยอย่างงี้มันไม่ใช่ดิมันไม่มันนะดิผมไม่ชอบอะผมไม่ชอบอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้ว่ะเหี้ยผมว่าผมต้องรีว่ะเหี้ยคุณ tower defense มันจะแบบนี้ไม่ได้ว่ะน้องไอ้เหี้ยกูต้องแบบมีการแบบค่อยๆเล่นค่อยๆวางตังค์ได้เห็นพัฒนาการตัวละครในสัตว์ เคลีมาปั๊บ start spawn in half health โอเคฟรีเซอร์ spawn เลือดน้อยครึ่งหนึ่ง start with 10,000 เยน boost income อันนี้ start match ไอ้เหี้ยลูกไฟนี้กูอีเวนต์อื่นๆมันคือดีงั้นอันนี้ก็คงจะต้องดีด้วยนะครับเรามีลูกบอลดราก้อนบอลด้วย2อันนะฮะคืออะไรไม่รู้นะฮะใครรู้บอกด้วยซึ่งจังหวะนี้นะฮะโอ้โหเงิน wave แรกมาอย่างงี้ไอ้เหี้ยกูว่าโกลมฟีสกูต้องมา เฮียตัวเฮียนี่คือบอกเลยแต่กูว่าแม่งไม่ทันว่ะเฮีย7ลูกสามารถจบเกมได้เลยเฮ้ยจริงเหรอแล้วกูจะไปหาตรงไหนได้วะตัวกูมีเอง2ลูกละบวกในเกมมีมาให้2ก็ตอนนี้4ละขาดอีก3ไปหาจากฟรีเซอร์ละกันเฮ้อ๋อค่าฟรีเซอร์จะได้1ลูกใช่ไหมอ้าวเฮียฟรีเซอร์กู spawn ตรงนี้ไอสัตว์ชิบหายแล้วกีฟีกูจะตีถึงไหมเนี่ยตอนนี้คือกูรอตัง wave clear โอเคมาไม่มึงเจอเชี่ยนี่กูก่อนตีไประยะแบบนี้มึงว่ากีฟีดมันตีถึงไหมถ้าสมมติตอนมันเปลี่ยนขั้นไอ้เฮียกูว่ากูต้องขายวางใหม่วะกูมัน perfectionist กูกดใหม่ <laughs> กูรอแล้วกูรออีกได้กูบอกเลยว่าสาวกแวนการ์ดดูคลิปนี้แม่งกูว่ามีกำหมัด Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ VIP Server และ ID Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยไม่เดินพี่สุ่มเกิดอ้าวเฮียมีสุ่มเกิดด้วยเหรอชิบหายแล้วแปลว่ามันไม่ได้เกิดตรงนี้อย่างเดียวเด็โกจิต้ากูตีอยู่เฮ้ยมันจะมีมอนมาชนมันจะมีมอนมาชนเฮ้ยเฮียการ์ดมาทำเฮียอะไรเล่น เดี๋ยวหลบ วุบนี่เป็นงานจุกหลบได้สุดยอดเฮ้ยไอ้เฮียแตกอ้าวเรียบร้อยไอ้เฮียพังกูก็วางใหม่ตังมีไอ้เฮียกี่ฟีดแม่ง มันทำให้ชีวิตมึงยากขึ้นแบบนี้เอ้ยแต่ตอนนี้จะง่ายแล้วโอเคมาเอ้ยรอบนี้มัน spawn เกิดตรงนี้ป่ะจริงๆเด็กบอกพี่ทำไมทำงี้ฮะเออแน่นอนไอสัตว์กูไอ้เฮียมันงั้นมันจะเป็นคอนเทนต์ได้ไงอ่ะไอสัตว์เลือกไอ้อันไหนนะที่มันจะเหลือแค่ตัวช่องแรกแล้วก็คือแบบ ไอ้เหี้ยกูทำคลิปทำไมแบบนั้นน่ะไอ้เหี้ยมันไม่สนุกดิมันต้องมาดูความสนุกตื่นเต้นเนี่ยวะ Tower Defense น่ะมันต้องได้วางมันต้องได้เล่นมันต้องได้ไต่ระดับไง นี่ตังกูไม่เต็มสักทีอ่ะไอสัตว์มัวแต่สแปมวางโกจิต้านะอันนี้ไม่รีบฆ่าฟรีเซอร์มันจะหายโอ้ มันอาจจะไม่ได้เป็นภัยกับมึงมากแต่ถ้ามึงไม่รีบฆ่ามันมึงก็จะไม่ได้ตัวดราก้อนบอลใช่ไหม อ๋อโอเค get ไอ้เหี้ยแปลว่าเมื่อกี้กูน่าจะฆ่ามันไม่ทันไอ้เหี้ยช่างแม่งดิสัตว์กูจะเล่นอ่ะด่ามัน infinity อยู่แล้วมันจะกลัวอะไรวะเฮ้ยแต่ตอนนี้กีฟีกูมาว่ะเชี่ยมาแล้วมาพร้อมกับกระทิงคู่ใจตีมัน นี่เราได้ดราก้อนบอลมาอีก1ลูกนะครับเป็น3แล้วนะฮะโอเคตอนนี้กีฟีกูพร้อม10อันดับการเล่นสุด real เอาแน่นอนกูบอกแล้ว real ที่สุดแล้วฟรีเซอร์มันสุ่มตำแหน่งเกิดนะเว้ยเชี่ยงั้นก็แปลว่าเราควรจะวาง unit เรากระจายกระจายทั้ง map ปะกูวางโซนนี้เป็นหลักเลยไหม นี่โอ้โหกัดมุมอร่อยเลยป่ะเฮียมาหู damage 200,000เนี่ยสิริค่าวางแล้วนะครับ 1,000 ถ้วนนะฮะคุณได้ตัวละคร damage 200,000นะฮะ ตีฟูก็ได้ตีโคนก็ดีฟรีเซอร์กูเกิดแล้วนะฮะมึงเกิดพ่อมึงอะมึงเกิดตรงนี้เฮียพ่อตายชิบหายเฮ้ยกัดกูจะมากัดตีมันหน่อยกัด ตี <laughs> กัด ตีมันไอ้เหี้ยมึงไม่ตีมันวะแต่เรา up ขั้นนี้น่าจะตีได้แล้วเอ้ยมา การมึงต้องตีแล้วแหละสวยเพื่อนโอเคตอนนี้เรามีดราก้อนบอล5ลูกแล้วนะฮะปรับตีบอสว่ะเฮียเกมมันปรับตีบอสได้ด้วยว่ะขอโทษฮะผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ Starbux ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆใน Roblox บริการ Robux แบบกลุ่มและตัวละครเทพๆแบบ Roblox ต่างๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับไอจริงฟรีเซอร์โผล่อีก2ตัวก็จบแล้วปะวะคำถามของผมคือถ้าสมมุติผมได้ดราก้อนบอล7ลูกแล้วผมไม่จบได้ไหมแล้วถ้ากูไม่ยอมจบแล้วกูจะได้ประโยชน์อะไรจากการไม่ยอมจบไหมแบบว่าเอ้ยจะได้ของในด่านเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด่านมันได้ไอ้ที่นี่ไม่ใช่เหรอไอเนี่ยไอขี้มูกเนี่ยคือเราจะได้อันนี้เพิ่มเยอะใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราลากไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้อันนั้นแหละผมก็ไม่รู้ครับว่ามันต้องเล่นยังไงครับผมก็มั่วๆซั่วๆจริงๆเกมนี้ผมแบบว่ายังตามเขาไม่ค่อยทันนะพยายามอยู่ฮะคือเอฟเฟกต์มึงยาวขนาดเนี้ยฮะทุกตัวเลยมึงดูเอฟเฟกต์พวกมึงแต่ละตัวเนี่ยมึงดูเอฟเฟกต์พวกมึงแต่ละตัวไอ้เหี้ยใกล้ๆแพ้รีบจบเหรอ ทำไมอ่ะทำไมใกล้ๆแพ้รีบจบทำไมกูไม่ปล่อยให้มันแพ้ก็ได้อ่ะมันจะมีอะไรเสียเหรอถ้ากูแพ้ปล่อยแพ้ฮะปล่อยแพ้แล้วไม่ได้ของอ่ะ Holy shit โอเคขอบคุณมากที่อ่ะดีนะไม่มีคนหลอกกูโอเคงั้นกูก็ boost เต็มที่เลยดิตอนเนี้ยกู boost เต็มที่ดิแล้วพอแบบมอนแบบอยู่ใกล้บ้านปั๊บกูกดเลยน้องๆน้องๆเล่นอันนี้ได้ถึงกี่ wave บ้างครับ คนดูไลฟ์แล้วก็คนดูคลิปนะครับคุณได้กันกี่ wave ลองมาแชร์กันหน่อยดิอยากรู้ว่ะ เฮียวันนี้ผมมาเล่นตาแรกไงผมขอท้าทายระบบหน่อยเฮียผมทำไปเล่นไปบอสเฮียนี่แค่ตัวเดียวกูก็จะไม่ไหวแล้วเลือดมอนแม่งเป็นล้านแล้วนะ ไอ้เฮียโคตรมา โอ้โหด่านมันโหดอยู่เหมือนกันนะฮะนี่
A few moments later.
เอาเป็นว่าเอ้าไอ้เฮียอยู่ๆทำไมเราอยู่ๆเราคุมมอนได้เฉยเลยวะ เอาเลือดมอนเหมือนจะลดป่าวะเนี่ยทำไมเลือดมอนอยู่ๆมันเป็นหลักแสนน่ะ น้องๆเมื่อกี้มันหลากหลายล้านเลยนะเฮียฟรีเซอร์กูมาอีกแล้วโผล่มาเป็นพักๆเลยเฮียกูเก็บดราก้อนบอลไม่ใช้ตาหน้าได้ไหม <laughs> เนี่ยเมื่อกี้มอนหลักแสนอยู่ๆแม่งกลับมา4 ล้านเฉยเลย อะไรวะหารีโมทก่อนไอ้เฮียช่างแม่งกูจะเล่นยังไงกูก็จะเล่นน่ะทำไมอ่ะก็กูจะทำคลิปอ่ะแต่ก็เริ่มนานแล้วแหละตอนเนี้ยเริ่มนานแล้วมันได้คลิปแล้วแหละอัดไป25 นาทีไล่สัตว์แต่ก็อยากรู้ไงว่าไหนๆก็มาแล้วไงอยากรู้ว่ามันได้กี่ wave ไอ้เฮียรีโมทค่อยหาก็ได้สัตว์ 10% มึงจะไปยากอะไรมึงจะไปกลัวอะไรว่ามึงทำตัวเหมือนมึงกลัวเลยมาดูกันว่าใครทำ damage เยอะสุดนะมาดู damage รวมไงว่าอ๋อนี่ไง100 กว่า M นะไอ้เฮียนี่900โอ้ยเฮียสุกุนะนี่ขนาดกูวางหลังนะไอ้เฮียนี่ 2B โอ้โห เฮียบักสูกูยังโหดไอ้เฮียคางอุยะขนาด warp ตีได้ทั่ว map ได้ตีตลอดเวลานะ damage แค่ยัง700กว่า M ไอ้เฮียแปลว่าสุคุนะนี่แม่งสุดหื่นจริงๆนะเดินไปดูข้างหลังมอนมามีมวยอยู่มวยอะไรวะหลังมอนมานี่ไง มวยอะไรวะไอ้เฮียเฮ้ย อ๋อนี่ไงมวยอ๋อเขาบวกกันอยู่เยโดมีแบบเป็นองค์ประกอบฉากเล็กน้อยถึงปานกลางนะเฮ้ยเฮียเราเพิ่มความตื่นเต้นดีกว่าน้องๆนี่เลยกูเพิ่มนี่เลยแชมเปี้ยนไวสัตว์จะเล่นแบบรีบจบหารีโมทหรือฟาร์มนานๆเพื่อหาเหรียญก็ได้ใช่ไงตอนนี้ผมพยายามจะฟาร์มหาเหรียญไงเฮียรีโมทเดี๋ยวมันก็ได้โถใจเย็นเด็กกูว่าจังหวะนี้เรา skip ไปตอนท้ายดีกว่านะไอ้เฮียรู้สึกว่ามันจะนานไล่หา โอ้โห เลือดมาแบบนี้300กว่าล้านชิปหายหลอดเหลืองด้วยเอาละกูว่าแย่ครับงานนี้ไอ้เหี้ยคางอุยะ skill กูต้องมาแล้วหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูว่าบอสตัวนี้แม่งไม่ตายแน่ๆว่ะมึงว่าตายไหมน้องๆกูว่าไม่ตายว่ะร้อยทั้งร้อยกูว่ากูต้องกด skill คางอุยะบ้าโอ้โหนี่ขนาดกดแล้วนะฮะในขณะที่มอนทั้ง map เกือบตายบอสกูบอกอะไรทำอะไรไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านหาอะไรเลยชิบหายแล้วโกจิต้ามึงต้องชวิงชวับแล้วว่ะ มึงต้อง boost DPS หน่อยไอ้กูเอาไอ้เหี้ยดีๆใช่ป่ะตีแรงขึ้น 75% ในสัตว์เฮ้ยมันอาจจะ <laughs> กลัวแม่งโคตรยากเลยว่ะเป็นไปไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้กูแม่งไม่ได้เลือกการ์ดตีบอสมาตั้งแต่แรกด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรทุก wave ที่ผ่านไปก็คือตัว currency ของด่านที่เราจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอจนกว่ามอนบอสมันจะทิ่มบ้านแล้วกันกูจะยื้อยันหยดสุดท้าย อย่างน้อยจังหวะนี้กูว่าเกินมาตรฐานชายไทยแล้วไอสัตว์58แล้วถ้าเป็นน้องๆน้องๆอาจจะ49ไงแต่ผมบอกแล้วว่าผมมันเกินมาตรฐานโอเคมาไอ้เหี้ยอย่างน้อย59ไป59 59จังหวะนี้60ถ้าจะยากกูขอ59แล้วกัน4วิเอ้ยหรือว่าเราจะ60ได้วะเชี่ยมันเป็นไปได้แบบว่าบ้านจริงๆกูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าขอบเขตบ้านจริงๆอยู่ตรงนี้ไม่เอานะ เชี่ยน้องๆว่าทันปะวะเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหาย อันตรายถึงชีวิตไม่ทันนะ ไอ้เหี้ยน้องๆบอกไม่ทันไอ้เหี้ยแต่ใจกูมันได้ว่ะไอ้สัตว์ใจกูมันได้อะ ทำไมอะใจกูได้อะ เฮ้ยเร็วๆ ไอ้เหี้ยไม่ทันกูไปแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยรั่วใช่ไหม